สวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อนี้จะมารีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดนะครับ Yamaha PSR-E สาม ซี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ รีวิวเตรียมจัดส่งนะครับ ร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์นะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับตำบลกุดธาตุจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาลองฟังครับ อันนี้เสียงกีตาร์เสียงพิณครับ เปลี่ยนเสียงครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ วิธีการใช้งานรุ่นนี้นะครับก็คือที่เซฟไว้นะครับรุ่น Rigid นะครับมันจะมีเก้าปุ่มนะครับ เนี่ยมันจะมีเก้าปุ่ม โดยหนึ่ง สอง สามจะเป็นจังหวะซ่านะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ฝึกไม่อาจจะฝึกใส่ใส่แถวแรกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็สี่ ห้า หกก็สิเร็วขึ้นมาอีก นะครับสี่ ห้า หกก็สิความเร็วสำคัญนะครับเจ็ด แปด เก้า ก็สิเร็วขึ้นมาครับ นะครับโดยแต่ละแต่ละแถวนะครับก็จะมีออร์แกนกีตาร์แซกเหมือนกันนะครับทั้งสามแถวนะครับ เหมือนกันทั้งสามแถวรุ่นนี้นะครับลงจังหวะไทยได้หนึ่งจังหวะ เล่นได้เทื่อละหนึ่งจังหวะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอยู่ที่จังหวะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตรงนี้นะครับกดเบิ้งนะครับหมอลำนะครับหมอลำสองนะครับ ตัวนี้ วิธีการนะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวบางนี้นะครับ ฝั่งนี้สิเป็นการคุมจังหวะกลองทั้งหมดนะครับนี่สตาร์ทกลองนะครับโซโล่กลองนะครับ นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับปิดคอร์ดเปิดคอร์ดปิดคอร์ด นะครับ นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับผม อ่าอันนี้เป็น volume นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่าเช็คริมนะครับเดี๋ยวกดตัวนี้เป็น grand piano นะครับ ใช้ได้ทุกริมนะครับตัวนี้มี stand โน้ตแถมให้นะครับ เสียงเปียโนก็ถือว่าโอเคนะครับรุ่นนี้ครับ นะครับเปลี่ยนเสียงเปียโนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะโหลดนะครับนี่คุณจะเห็นในหนังสือไว้ให้นะครับ นี่ในหนังสือเฮ็ดไว้ให้นะครับ นะครับจังหวะต่างๆนะครับอยู่ตามนี้เลยนะครับวิธีการเล่นก็คืออยู่ตามนี้นะครับ memory เสียงจะจัดไว้สามชุดนะครับช้าปานกลางเร็วนะครับ ส่วนเขาสีมา เข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับปุ่มฟังก์ชันอยู่นี่นะครับกดปุ๊บอ่ะมันจะเป็นฟังก์ชันที่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับเขาก็กดไป เลื่อนไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นฟังก์ชันที่ อ่าศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับอันนี้อันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับสไตล์ regis มันจะเป็นจังหวะที่เก็บไว้ใน memory เครื่องนะครับเมื่อกี้คุณยังเรียนเป็น อ่า หมอลำป่ะครับนี่สิโหลดเป็นโบเลโรนะครับโบเลโร B O L E R O นี่นะครับโบเลโร นะครับเขาก็กด โหลดตรงนี้นะครับกดโหลดสิเป็นเลขศูนย์นะครับกดตรงเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นี่จะเป็นตัวโหลดนะครับโหลดโอเคก็คือกด yes นะครับนี่ครับ นะครับช่วงนี้ก็คือการรอนะครับเขารอเพื่อที่สิให้จังหวะนะครับจากความจำเครื่องเนี่ยมามาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเพื่อที่จะให้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเพื่อพร้อมเล่นนะครับนี่ complete แสดงว่าเรียบร้อย นะครับกด memory ครับแล้วก็หนึ่งครับ เห็นไหมครับเพลงช้าเลยครับอันนี้ก็เป็นเพลงช้าทั่วไปลูกทุ่งทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียง อ่าโซโล่นะครับเขาต้องกดสองเทือให้มันกลับมา A เก่าส่วนเขาเล่นอยู่ main A เนี่ยครับมันอยู่ main A เนี่ยเขาเสียมันมา main A เขาต้องกดสองเทือถ้าเขากดเทือเดียวมันจะไป main B เห็นไหมครับมันจะ A แล้วไป B เขาต้องกดอีกเทือนึงมันจะกลับมา B A คือเก่า นะครับนี่ครับเล่นได้แล้วครับเขาก็เล่นได้นะครับเล่นไปเลยนะครับที่เขาสิเปลี่ยนจังหวะสมมติว่าเขาสิเปลี่ยนไปจังหวะอ่าผู้ไทยนะครับเขาก็ กดฟังก์ชันคือเก่านะครับนี่ regis นะครับหยุดกองก่อนนะครับ กดฟังก์ชันแล้วนี่ครับมันจะเป็นจังหวะอันนี้จังหวะอยู่ในอันความจำมันนะครับเขาก็เปลี่ยนหาผู้ไทยได้ผู้ไทยแล้วเขากด ศูนย์แล้วก็กด yes นะครับ อันนี้จะเป็นจังหวะการเล่นจังหวะผู้ไทยนะครับบัดนี้ครับจังหวะผู้ไทยเขาก็ใส่ความเร็วอยู่ประมาณ สี่ ห้า หกนะครับเป็นความเร็วปานกลาง นะครับความเร็วปานกลางอ่าลองเบิ่งนะครับอันนี้จังหวะจังหวะผู้ไทยนะครับ ไหนมาครับมันจะพอดีแล้วครับ โซโล่กลองครับ นี่ C ครับ นะครับเรียบร้อยครับผมเขาก็เล่นได้นะครับจะผู้ไทยก็เล่นไปเลยนะครับใส่ความเร็วอยู่ที่สี่ ห้า หกนะครับที่นี่อ่ะซิโรดีกับกดฟังก์ชันคือเก่าเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะมาหมองเก่าเลยครับมันจะมาศูนย์ศูนย์แปดหมองเก่า เขาก็เลื่อนไป เสียวจังหวะอย่างไรส่วนจะเอาจังหวะ สามชาอ่ะแต่ว่าสามชากดคือเก่าครับ ศูนย์แล้วก็ yes นะครับแค่นี้เองครับ จะไม่ง่ายนะครับหลักการก็คือวิธีโหลดวิธีโหลดคือศูนย์แล้วก็ yes นะครับศูนย์คือโหลดนะครับ อ่าเรียบร้อยครับอ่าสามชาต้องใส่เจ็ดแปดเก้า นะครับเจ็ดแปดเก้า เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นมาครับ เขาสามารถปรับเร็วขึ้นก็นี้ได้อีกครับปรับเร็วขึ้นนะครับนี่ tempo นะครับก็ปรับขึ้น อ่าเป็นสีประมาณร้อยสามสิบนะครับอ่า save ไว้ นะครับ save วิธีการเขาที่ save แบบปรับความเร็วแล้วเขาจะปรับเพิ่มเขากับกด memory ค้างไว้แล้วก็ลงเลขเจ็ดไม่ได้ทำว่า overwrite ก็คือ save ทับบอเขากับกด yes นะครับ เปลี่ยนปุ่ม อ่ามันซ่าเขาปรับขึ้น ร้อยสามสิบเพื่อน แล้วก็ save ครับกด memory ค้างไว้แล้วก็ลงเลขแปด เนี่ยมันก็ save ทับลงไป อ่าเปลี่ยนเสียงเนี่ยมันซ่าเขาก็ปรับขึ้นให้ซ้ำกันครับ เจ็ด แปด เก้าต้องซ้ำกันครับ นี่เรื่องวิธีการ save ประมาณนี้นะครับ เลขเก้า save ทับถ้ามีการ save ทับไม่ได้ถามว่าให้ save ทับบ่เขาก็กด yes นะครับ อ่านี่ครับจังหวะช้าๆก็ใส่อยู่เจ็ด แปด เก้านะครับ หรือสิเป็นจังหวะ อ่าลองโหลดอีกจังหวะ นี่ครับเวลาเขากดถ้าเขาถ้าเขาอยู่ฟังก์ชันเก่ามันจะกดเวลากดฟังก์ชันมันจะขึ้นมาหมองเก่านะครับถ้าเขาบ่นั้นเขาก็ต้องกดเลื่อนไปให้ฮอดศูนย์ ศูนย์ แปด อ่าลองกองยาวนะครับนี่กองยาวอีสาน นะครับกองยาวกันแล้วแต่เขาสิเล่นนะครับความเร็วส่ำใดนะครับสี่ก็ได้ สี่ ห้า หกก็ได้หรือเจ็ด แปด เก้าก็ได้นะครับ นี่เรียบร้อยครับพอกดปุ๊บอ่าเอาเร็วจังหน่อย สโลว์ก่อนครับ จังหวะกองยาวครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับผมนี่สำหรับรุ่นนี้นะครับ PSR-E สามสี่สี่ หรือว่า สามห้าสาม นะครับเลน ใส่ประมาณกันนะครับ วิธีการใช้ใช้แบบคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือโหลดได้ทีละจังหวะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ อันนี้สัดส่งไปที่ร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์นะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเด้อนะครับผม อ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ